สวัสดีค่ะทุกคน กินอะไรดีที่เมืองปะคำวันนี้นะคะ เปิดคลิปมาเนี่ยแพร อยู่ที่ร้านส้มตำบ้านครูน้อยค่ะ ร้านอยู่ตั้งอยู่เลย เทศบาลตำบลปะคำมานิดนึงนะ บริเวณร้านจะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่นี่ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งให้มีกระท่อม ก็เย็นนะ ไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะ ตอนแรกคิดว่าจะร้อนนะ เออเดี๋ยวเราจะไปดูวันว่าวันนี้แพรจะสั่งตำอะไรมากินบ้างนะจ๊ะ วันนี้เราสั่งตำป่าตำข้าวโพดไข่เค็ม แล้วก็ ตำทะเลใช่ตำทะเลอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ปกติคนจะสั่งกลับบ้านมากกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาสั่งกลับบ้านช่วงนี้เนาะ
ใช่
ช่วงนี้เขาจะสั่งกลับบ้านส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะอ๋อ อันนี้อันนี้ส่วนใหญ่ก็คือในเขตอำเภอปะคำนี่ก็คือพี่ก็จะมีบริการส่งแถวบ้านด้วยไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะใกล้ๆค่ะเพราะว่า
อ๋อ
บางทีถ้า ลูกสาวเปิดเปิดเทอมก็ไม่มีคนส่งให้ค่ะก็วิ่งแค่ใกล้ๆที่เราจะส่งได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่เกินสามกิโลเมตรค่ะ
อืมแล้วส่วนใหญ่นี่คือร้านเปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะนอกจากเรามีธุระ
ก็ก็จะหยุดเป็นกรณีพิเศษใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เป็นกรณีพิเศษ
วันนี้โชคดีมากเลยนะไม่มีลูกค้าแต่ว่าลูกค้าก็จะมาเอาเรื่อยๆเลยเขาจะโทรมาสั่งเนาะแล้วเขาก็
ใช่ ใช่ค่ะสั่งไว้แล้วก็มาเอา
จะเข้ามาที่ร้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม ที่ร้านส่วนใหญ่นี่ที่ขายแบบเมนูขายดีๆนี่จะมีตำอะไรบ้างคะพี่
ตำเหลาค่ะตำเหลาทะเลค่ะ เหลาทะเล แล้วก็ตำทะเล
อืม
ข้าวโพด ข้าวโพดไข่เค็ม
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ยหอมน้ำปลาร้า อืม นี่ทุกคนน่ากินมากโอ้ย ชามใหญ่ๆเลย อันนี้กับแก้มของเราโอ้ยไม่ใช่กับแก้มติดปากเลยกันนะอันนี้เป็น แก้เผ็ดเมนูแก้เผ็ด หนังไก่ทอดจ้ะ
ตำตลาด
อันนี้ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะพี่
ก็เก้าโมง เก้าโมงบางทีก็ทุ่มอ่ะแล้วแต่
เก้า อ๋อแล้วแต่เวลาปิดคือไม่ชัวร์
จ้ะ
แล้วแต่ของจะหมดตอนไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ของสมมติ บางทีกำลังล้างโคกอยู่ก็มาเด้
อืม
ก็ต้องตัดสินใจตามให้เด้
<laughs>
เหมือนเขาเหมือนเราเนาะ
ค่ะ
อยากกินน่ะ บางทีก็มายังไม่ได้อาบน้ำตำให้ก่อนล่ะ
อืม
จ้าได้จ้า นี่
อืม
เดี๋ยวทะเลเนาะ
จ้ะทะเลอ่าทุกคนครกสองของเราจ้ะ อ๋อแล้วนี่จะแยกครกใช่ไหมคะ
จ้ะ บางทีเขาไม่ บางคนไม่กิน แห่ปลาร้า
อืม
ถ้าเขาแยกครกให้หน่อย เขาบอกไม่ ล้างครกให้หน่อย <laughs> บอกไม่ต้องล้างค่ะมีสองครกค่ะ
แยกครกเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อย โอเคตำทะเล
ตรงหน้า
นี่
อืม ยอด คิดว่าเราจะกินกันหมดไหม หมดไหมหมดใช่ไหมเอ้ย ต้องหมดสิ โอเคทุกคนเมนูเราพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ มาชิมกันก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมจาก อันนี้ก่อนเลยนะ ข้าวโพด อะไรวะ
ตำข้าวโพดไง
ตำข้าวโพดหมูยอไข่เค็ม ค่ะ แล้วก็ จะใส่ทุกอย่างรวมกันให้หมด ในคำเดียว ว่าไปมันก็เย็นดีนะนั่งแบบชิลๆสบายๆเรื่อยๆ อร่อยอร่อย ชิมอีกคำหนึ่งนะ เดี๋ยวชิมตำป่า
เหลาดิ
โอ้เหลาทะเล จริงๆเครื่องก็มีอยู่นะ มี กุ้งมีหอย แครง
ปลาหมึกด้วย
ปลาหมึก เออมีปลาหมึกด้วย เราจะเลือกชิมกุ้งก่อนแล้วกัน น้ำปลาร้า แซ่บๆจ้า
นัวไหม
โคตรนัวปลาร้าบอกเลย ตำป่า
หอยเยอะมาก
อืมหอยเยอะมากเลย หอยเน้นๆ น้ำไปจ้ะ โอ้ยมาเถอะ เอาละค่ะทุกคนกินอะไรดีที่เมืองปะคำถ้านึกถึงส้มตำเนี่ย หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นร้านนี้แหละค่ะร้านส้มตำครูน้อยอันนี้ตั้งอยู่ในเขตอำเภอปะคำเลยนะ ใครที่อยู่บ้านแถวๆในละแวกในตัวเมืองอำเภอปะคำเนี่ย ก็พี่เขามีบริการส่งถึงบ้านด้วยนะหรือว่าใครเนี่ยขี้เกียจมานั่งรอใช่ไหมก็สามารถโทรมา สั่งเอาไว้แล้วก็เข้ามาเอาที่ร้านก็ได้นะจ๊ะหรือใครสะดวกมานั่งกินชิลๆแบบแพรแบบนี้นะคะก็ มานั่งได้เหมือนกันเพราะว่าเขามีกระท่อมมีอะไรรับรองให้แล้วก็เย็นด้วย
ดูบรรยากาศก่อนนะ
ชวนเพื่อนชวนครอบครัวมานั่งกินชิลๆเลยก็ได้นะคะแล้วใครที่ชอบคลิปแพรพาไปกินแบบนี้นะคะก็ฝากกด ติดตามฝากกดไลค์นะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแพรด้วยนะคะนะคะแล้วคลิปหน้าเนี่ยแพรจะพาทุกคนไปกินไปชิมเมนูอะไรที่ไหนนะคะรอติดตามชมค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะ ขอมาจัด เมนูส้มตำข้างหน้าให้หมด